จ๊ะ ดีที่ฟ้าไม่มีแสงนะคะ ทุกคนนะ เนาะก็มืดๆอยู่แบบนี้นะ ไม่รู้ว่าถ้าแหม่มลงไลฟ์เสร็จไม่รู้เขาจะเทลงมาหรือเปล่านะคะ ทุกคน นะคะ นี่มืดหมดแล้วค่ะ นะ นี่ นะคะ ฟ้ามืดหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะ นะ มืดหมดแล้ว นะ เสียงเพื่อนเราร้องแอบๆเนี่ยได้ยินไหมคะทุกคน นน เนี่ยได้ยินเสียงอันน่ะ อ้าว ร้องนะ ฟ้าก็ครวญครางอยู่นะคะ หิ่งห้อยก็มาแล้วนะคะเนี่ยเนี่ยแวบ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 เนี่ยนะหิ่งห้อยค่ะทุกคน นะจ๊ะ นี่ดูฟ้าท้องฟ้าวันนี้นะมืดแบบนี้เลย อันนี้คือเขาเรียกว่ามืดแบบว่ามืดแบบเมฆฝนนะไม่ใช่มืดธรรมชาตินะคะ ทุกคน นะคะ นี่ มืดแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราก็ไม่เห็นเดือนอีกแล้วนะคะ ทุกคนนะ ไม่เห็นเดือนแน่นอนนะคะ นะมืดแบบนี้นะดู ลงเม็ดฝอยๆแล้วค่ะ ทุกคน นะ นี่มาดูทางทิศตะวันตกหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ เห็นไหม แสงสว่างมีนิดเดียวเองนอกนั้นเมฆปกคลุมหมดแล้ว เริ่มมี เริ่มมีแสงแล้วนะทุกคนนะ เนี่ยครึ้มหมดเลยเนี่ยเมฆทั้งนั้นเลยนะที่เห็นเนี่ยปกติมันยังไม่มืดค่ะ ปกติท้องฟ้าจะไม่มืดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเมฆหมดเลยค่ะนี่เมฆทั้งนั้นเลย นะคะ เนาะ ไปดูดิ มาทางนี้นะคะ ทุกคนนะ ดูทางโน้นดิมืดหมดแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยนนมืดตึ๊บเลย นะคะปกติทางทิศตะวันตกนี้แสงสว่างมากนะคะ นะคะ นี่ตอนนี้มืดหมดแล้วนะคะ ปกติทางทิศตะวันตกนี้แสงสว่างนะคะผม ท้องฟ้าจะสว่างนะ แต่ตอนนี้มืดหมดแล้วบ้านผมก็มีครับไม่เห็นพระอาทิตย์เลยสงสัยท่านไป สวดมาติกาอยู่ในบ้านเนาะ <laughs> คุณจงรักบอก <laughs> คุณธนงดงรักกามขอบคุณนะครับที่มาทักทายครับ คุณธนงดงแสมคุณธนงดงกงกลางขอบคุณครับผม นะที่มาทักทายนะครับผม นะ ให้ดูท้องฟ้าเนี่ยมันมันมืด มันมืดยังไงเห็นแค่แสงสว่างเนี่ยเป็นรูปหัวใจเลย ทุกคนมองเหมือนแหม่มไหม แสงสว่างที่เหลือเป็นรูปหัวใจเลยนะทุกคนนะคะ นะ นะ เป็นรูปหัวใจเลยค่ะ นี่ เนาะ รออย่างเดียวแหละเดี๋ยวนี่คือลงเม็ดแล้วนะ ปอแปะแล้วนะลงเม็ดแล้วแต่ไม่ไม่ไม่แรงนะคะทุกคน มันกล่าวว่าคาดว่าน่าจะเทลงมาแน่แหละคืนนี้เทหนักด้วย นี่ตรงนี้ยิ่งมืดไปใหญ่เลย ทางทิศเหนือนะคะทุกคน นะยิ่งมืดไปใหญ่ค่ะ เนาะ มืดหมดแล้ว เนี่ยมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยอะท้องฟ้าเป็นสี สีน้ำเงินเข้มแล้วนะคะ ยิ่งนี่ถนน นี่ถนนหน้าบ้านก็ เห็นแค่แสงสว่างอย่างเดียวนะ นะครับผม เนี่ยแอบแอบอีกละเพื่อนเราร้องแอบแอบอีกแล้วนะ นี่ เพื่อนเราร้องแอบแอบอีกแล้วนะคะทุกคน นะคะโอ้โหมืด มืดแบบน่ากลัวมากเลยอะนะ ฝนจะมาช่วงย่ำรุ่งครับส่ง ส่งไวเพิ่งมาจากร้านคาราโอเกะสงสัยเพิ่งมาจากร้านคาราโอเกะ เอาละครับผม คุณจงรัก น้องฝนเนี่ยน้องฝนของคุณจงรักใช่ไหม น้องฝนใช่ไหม น้องฝนของคุณจงรักใช่ไหมเพิ่งมาจากคาราโอเกะใช่ไหม นะ โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เนี่ย นะคะ <laughs> คุณจงรักนี่นะ แหมฝนฝนจริงป่ะ จริงป่ะน้องฝนจริงใช่ไหม มาชอบมาตอนเช้านะน้องฝน <laughs> ขับจากคาราโอเกะ นะคุณ คุณจงรักนี่นะเป้า อ๋อกระแตแต้แวดก็ยังยังยังไม่กลับรัง อีเสียงกระแตแต้แวดด้วยมืดขนาดนี้แล้วแต่แต้แวดทำไมยังไม่กลับรังอีก อุ๊ยออกไม่ได้นะคะฝนลงเม็ด นะ ลงเม็ดแล้วนะคะทุกคนมืดมองไม่เห็นเลยเห็นไหมเนี่ยมืดตึ๊ดเลยเนี่ยมืด มืดหมดแล้วนะคะมีแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มของต้นไม้นะ